ดอกไม้ออกแล้ว บานมากเลย สีสวยด้วย เป็นสาวแล้ว ดอกไม้ที่สวนนะคะเนี่ย ที่สวนหน้าบ้าน ออกบานเต็มที่แล้ว สวยงามจริงๆ นี่ แล้วก็มานี่ นี่หน้าบ้านนะคะ โอสการิเลีย นี่พันธุ์ดอกเล็ก ดอกเล็ก สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> นี่ดอกทิวลิป ชูลิเพน นี่พันธุ์ใหม่ นี่เอามาใหม่ มีสีเหลือง สีส้ม สีบานเย็น สีเหลืองอ่อน แล้วก็จะนี้จะเป็นสองสี กำลังออก กำลังบาน อันนี้จะเป็นพันธุ์สีขาว ผสมกัน ออกมา ตอนนี้กำลังจะออก จะมีสีเหลือง สีชมพู สีแดง นะคะ อันนี้จะสงสัยจะเป็นสีเหลืองอันนี้ อันนี้จะผสมหลายสี อันนี้ดอกออกสวยมากเลยสีในนี้ กำลังออก นี่สีนี่สวย มันออกได้หลายสี จ้า แล้วก็มาด้านนี้ นี่ดอกกุหลาบกำลังจะออก เดี๋ยววันศุกร์จะไปซื้อปุ๋ยมาใส่อีก งามมากเลย ไม่มีเพลี้ยไม่มีอะไรเลย สีออกงาม บ้าดอกไม้ อันนี้ก็กำลังออกนะเนี่ย ออกจะเป็นออกเป็นรุ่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 น พอรุ่นนี้หมด รุ่นนี้ออกมาอีก สีขาว นี่สีนี้สวย สีนี้สวย สวย จะเป็นสีนี้สวย สวยงามมาก ภูมิใจที่ได้ปลูก ภูมิใจที่ได้ชม แก้วเพิ่งกลับมาจากทำงาน นี่ออก อันนี้ดอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะมันเหมือนว่าดินไม่ค่อยงาม ดินไม่ค่อยดี จะมีนู่น สีเหลือง สีโอรส หลายสี แล้วก็อันนี้ นี่ออกมา พอออกจากดอกก็จะเป็นใบ เนี่ยที่บอกว่าออก พอดอกมันหมด มันก็จะเป็นใบ ตามมา ท้องฟ้าสีครามว่าวันนี้ ท้องฟ้าสวยงาม ตะวัน สวย มีคนบ้าดอกไม้ ท้องฟ้าสวย ภูมิใจสวนตัวเอง สวยสวยสวย เดี๋ยวอันนี้ก็จะออกมาอีก เดี๋ยวพอมันหมดรุ่น อันนี้ก็จะออกมาเป็นอันสุดท้าย ดอกสวยงามมาก แต่ก็จะอยู่ได้นาน ปีหนึ่งก็จะออกมาครั้งหนึ่ง อันนู้นสีขาว อันนี้จะดอกหอม ช่วงเช้าจะดอกหอมสีขาวๆนี่ จะมีสีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็จะหมดรุ่นละ แล้วก็จะมีสีชมพู สีบานเย็น สีนี้สวย ก็จะมาสีนี้ สีขาว นี่จะเป็นสีเหลือง เป็นสีซ้อนๆเนี่ย อันนี้จะเป็นสีส้ม อันนี้จะเป็นออกแบบคล้ายๆสองสี สามสี อันนี้จะเป็นดอกสีเหลืองอ่อน เป็น นี่สวนหลังบ้านตัวเอง ดอกทิวลิปมันออก ขึ้น มีหลายสี มีสีขาว สีเหลือง สีแดง สีชมพู ออก สวยมาก กำลังจะออกมาอีกตามมาอีก นี่กำลังจะบาน อันนี้บานแล้ว นี่ต้นแคลูกกันออก กำลังออกดอก ขอให้ได้เยอะๆ ปีนี้ ลูกแค ดอกทิวลิปออก มีค่าสี เยอะมากเลย ต้นมะยมเดนมาร์กก็กำลังออกดอก โอ้ ปลูกเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ได้กินเนี่ย โอ้ สุดยอด นี่เริ่มโรย ดอกสิงโตค่ะ เป็นพุ่ม อันนี้ต้นมันแก้เบาหวานได้นะคะเนี่ย มันสวย ดอกไม้มันสวย ต้นเป็นยาแก้เบาหวานได้ เป็นใบ เอาไปลวกจิ้มกับน้ำพริกกินได้ เด็กหญิงแก้วเคยลองมาแล้ว เบาหวาน น้ำตาลในเส้นเลือดลดลง เยอะเลย แต่ถามว่าดีไหม ดีมากๆ แต่เราพอน้ำตาลลงเยอะมันจะเหนื่อย มันต้องค่อยๆ กิน ค่อยๆ เป็น ค่อยๆ ไป คล้ายๆ กับเด็กหญิงแก้วคั้นน้ำใบยะนางกินแล้ว มันทำให้น้ำตาลในเส้นเลือดลดน้อยลง นี่ค่ะ ยาวไปถึงนู่น เป็นป่า ตอนนี้ พอ summer มามันจะออกได้เต็มที่ ออกเยอะมาก ไปตามทางนี่นี่ถนนทางที่เด็กหญิงแก้วปั่นจักรยาน มาทำงาน ตอนนี้ก็เพิ่งจะเลิกงานนะจากไพเย ตอนนี้วันที่1วันจันทร์หน้านี้เด็กหญิงแก้วก็ได้ fast ansat เป็นพนักงานประจำ35 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ ดีใจมากเลย ทำงานสองที่ ตอนนี้ร่างกายเรายังแข็งแรงอยู่เราก็ทำไป จะได้มีตังค์เก็บตอนบั้นปลายชีวิต พอปลดเกษียณมาแล้วก็มีตังค์ใช้ อย่างน้อยๆช่วงนี้ทำได้ก็ช่วยลูกช่วยหลาน เรียนหนังสือเราเกิดมาจน ชีวิตเราเลยเรียนหนังสือได้ไม่เยอะ พอเราหาได้เราก็อยากให้ลูกให้หลานได้ร่ำเรียน เราก็เลยทำงานไป เพราะทางเมืองไทย การใช้จ่ายค่าโรงเรียนมันเยอะ มันไม่เหมือนอยู่ที่นี่ ที่เดนมาร์กไม่ต้องใช้จ่าย เพราะเราทำงานไปเราเสียภาษีเยอะ ทำงาน เสียภาษีเยอะก็ได้ สิทธิ การที่อยู่เดนมาร์กได้สิทธิ การที่ไปโรงพยาบาลไม่ต้องเสียเงิน เข้าโรงเรียนไม่ต้องเสียเงิน หลายอย่าง เสียแต่ค่ายาตอนเข้าโรงพยาบาล ถ้าหมอสั่งยาให้พิเศษอย่างนี้เราก็ต้องเสีย แต่ค่าโรงพยาบาลจะไปอยู่กี่วัน กี่เดือนก็ไม่มีการเสียเงิน นอนฟรีค่ะ กินฟรีอยู่ฟรี ค่ะ ท้องฟ้าสวยนะคะ ท้องฟ้าสวย มีเมฆด้วย ทางนี้ก็จะเป็น สีฟ้า เด็กหญิงแก้วไม่ค่อยได้ลงคลิป เพราะทำงาน เช้าเย็นเช้าเย็น ค่ะ ด้านหลังป่านี้ไปก็จะเป็นทางมอเตอร์ไวน์นะเป็นมอเตอร์เวย์นะคะ นี่ค่ะ สถานที่ตรงนี้ทางราชการก็ทำไว้ให้ประชาชนมาใช้บริการนะคะ พวกเด็กๆช่วงเสาร์อาทิตย์ หรือว่าปิดเทอมหรือว่าเทศกาลที่พ่อแม่ไม่ได้ทำงาน เขาก็จะพาลูกๆมา ขึ้นมาเล่นแถวๆนี้นะคะเขาทำได้ดีมากเลย จะมีทาง เหมือนปูพรมแดงเลยนะคะเนี่ย เหมือนไต่เขา ทำเหมือนไต่ขึ้นภูเขา นี่ป่า ดูดอกหญ้ามันสวยมากเลย หญ้าสิงโตนะคะ เป็นดอกสิงโตนะคะ ตรงนี้ เนี่ยใบมัน เมื่อก่อนที่เด็กหญิงแก้วเก็บไป ทำไปลวกกินกับน้ำพริก ใบมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มันจะออกขมๆหน่อย นี่ค่ะ พอมันลวกน้ำมันก็จะออกขมๆหน่อย พอเรากินไป มันจะไปช่วยลดน้ำตาลในเส้นเลือด ดีมากๆเลย นี่ค่ะ มันมีประโยชน์เมื่อก่อนไม่รู้ นี่มันงามงามกอมันงามมากเลยเนี่ย อยากจะเก็บจังเลย ไม่ได้เอามีดมาแค่ สวย ลักษณะคล้ายๆกับดอก เขาเรียกอะไรเนาะบ้านเราอะ ดอกเบญจมาศ คล้ายๆคลึงกันเลย คล้ายๆกับดอกเบญจมาศ แต่อันนี้มันดอกมันจะดอกเล็กๆ เหมือนคล้ายๆดอกดาวกระจายอะไรบ้านเราอะ นี่ค่ะมันจะขึ้นไปนู่น ที่นี่เดนมาร์กเนี่ยเขาทำ สาธารณะครับ สวนสาธารณะให้กับประชาชนได้ดีมากเลย อันนี้ก็จะเป็นต้นใน แบล็คบูรี่ คิดว่าใช่นะ เด็กหญิงแก้วจะมาเก็บประจำปีที่แล้วเก็บไปเยอะเลย ไปให้แม่แฟนทำ แยมกินกับขนมปัง เดี๋ยวปีนี้ก็จะเก็บอีกเนี่ยนี่กำลังเริ่มแตกใบขึ้นมา เนี่ยเป็นป่าอะไรอย่างเนี้ย อันไหนที่มัน ไม่ได้เสียตังค์อ่ะ เด็กหญิงแก้วก็พยายามมาเก็บเป็นธรรมชาตินะคะ มันจะมีหนอนมั่งก็ช่างมันเถอะถือว่าเป็นวิตามิน A ถึง Z กันแล้วกัน นี่ก็จะเป็นอีกที่หนึ่ง ที่ก็ทำเหมือนปีนตะข่ายขึ้นภูเขา ขึ้นจะไปสูงโน้นก็จะไต่ เชือกขึ้นภูเขา นี่ก็จะเป็นตาข่าย เพราะว่าทำไว้ให้พวกเด็กๆ หรือประชาชนที่ใช้บริการทำ เด็กๆก็ชอบเล่นกันมากเลยอย่างเงี้ย ขึ้นปีนขึ้นไปข้างบน แล้วก็ลื่นลงมาก็จะมีไอ้ที่รอง ก้น ถลายลงมาแล้วก็จะขึ้นปีนขึ้นไปข้างบนนู่น ข้างบนก็จะมีที่ นั่งชมวิว ขึ้นบันไดก็จะมีบันไดนิดหน่อย ด้านหลังออกไปก็จะเป็นมอเตอร์เวย์ นี่ค่ะ มันจะอยู่ติดกัน ถนนแถบนี้ เดี๋ยวเด็กหญิงแก้วจะพาไปอีกที่หนึ่ง ตรงนู้น ด้านนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอล เขาก็จะมีโต๊ะไว้ให้นั่ง ดื่มนั่งกินข้าวกันทางนี้ ก็จะมีถังตรงโน้นก็จะเป็นถังขยะ เขาทำให้ ทำความสะอาด รักษาความสะอาดกันที่นี่ นี่ค่ะ เป็น สนามฟุตบอล สำหรับเด็กๆ นี่ก็จะเป็นอีกที่หนึ่ง นี่เขาเรียกขึ้นอะไรเนี่ย ปีนป่าย ตามเชือก ขึ้นไปข้างบน สวยนะเขาทำได้สวยมากเลย ทำมาให้กับประชาชนนะคะ นี่ดูว่าทำสวยอะ่ะ ทำมาตรฐานด้วย ขึ้นยังไง ตึง จากมาตรฐานเลยเขาทำ ขึ้นไปข้างบนนู้น ปีนป่าย บนภูเขา ยังก็เป็นที่สถานที่ ฝึกทหารเลยอะ <laughs> ธรรมชาติเขาสร้างแบบธรรมชาติ นี่รถเด็กหญิงแก้ว ข้างหลังมีขยะถังขยะไว้ให้ คนเข้ามาใช้บริการพาลูกๆพาเด็กๆมา ใช้บริการแล้วเขาก็จะเก็บขยะ มันเป็นบ้านเมืองอะไรที่เขาทำแบบสะอาดทำแบบรอบคอบทำแบบ คิด วางการไกล ดูแล ธรรมชาติ สวยเขาทำสวย ทำดีมากเลย ก็จะมีนั่งชมวิวข้างบนนู้น
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเด็กหญิงแก้วด้วยนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้ก็ได้มีโอกาส ก็ได้ ทำคลิปขึ้นมาให้ได้หน่อย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ โอกาสหน้าจะหา ทำเล แล้วสิ่งที่สวยงามมาฝากใหม่ บ๊ายบายค่ะ